คุณภาพของชีวิตขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิตใจเราครับ และนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาตั้งแต่เราเป็นเด็ก สิ่งที่เด็กๆจะได้จากคอร์สปลุกยักษ์ใหญ่ให้เด็กน้อยนะครับหนึ่งเด็กจะได้เรียนรู้การเฉลิมฉลองทุกความสำเร็จเล็ก ๆ ของตัวเอง ด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการล็อกสภาวะอารมณ์เชิงบวก เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับมาจากความสำเร็จเล็ก ๆ เสมอ ถ้าเราเฉลิมฉลองทุกความสำเร็จเล็ก ๆ เราจะสร้างความเชื่อให้กับตัวเองได้ครับ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องของการรักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเองเป็น เวลาเราอกหักเราเสียใจ เราจะสามารถโอบกอดตัวเองได้ หรือว่าเวลาเราไปทำสิ่งที่ผิดพลาดหลายอย่างเราเสียใจ แต่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตได้ เราสามารถให้อภัยตัวเองได้ ไม่นำความคิดลบๆประสบการณ์ลบๆมาทำร้ายตัวเองซ้ำๆออกจากความคิดได้ และใช้ชีวิตได้ดีขึ้น เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องของการสื่อสาร สื่อสำคัญกว่าสาร เขาจะฟังคนเป็นมากขึ้น ฟังว่าคนพูดคุณพ่อคุณแม่เพื่อนต้องการสื่ออะไร ไม่ฟังเฉพาะสารที่ออกจากปาก ฟังเป็นคือฟังเจตนารมณ์ของผู้พูด รับรู้ถึงน้ำเสียงและอารมณ์คำพูดสำคัญน้อยกว่าเจตนารมณ์ของผู้พูด และนี่คือทรัพยากรที่สำคัญที่เด็กๆ จะได้เรียนรู้ และเขาจะฝึกเป็นคนร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อหาตัวเองเจอ นี่คือทรัพยากรที่สำคัญ และเป็นเหตุผลที่เราต้องเรียนรู้เรื่องของจิตใจตั้งแต่เด็ก